ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ ตอนนี้หลังจากพักเบรกเราก็เริ่มงานกันอีกแล้วนะคะ ยกที่สองนะคะ เอฟ ซี มาค่ะมาทำงานด้วยกันนะนี่โอ้โห หลังจากพักเหนื่อยนะคะ เราก็ทำงานกันต่อนะคะ เอฟ ซี เนาะ มาค่ะ เราก็จะตั้งกล้องไว้นะคะ เอฟ ซี แล้วเราก็จะทำงาน มือไม่ว่างนะคะ เอฟ ซี เราก็จะตั้งไว้อย่างนี้เนาะ
ตัวน้อยตัวใหญ่คนนี่แหละ
วันนี้ร้อนมากนะคะ เอฟ ซี
แล้วง่ายเอาแล้วช่วงกับเฮ็ดไทย
เหมือนช่วงมันกัด เราลงแล้วกัดมันยังที่เห็ดเอง เออ มันลงแล้วเขายังที่อันท่านเอง
กองน้ำมันจากว่าเช้านี่ ไป
หนาว
ฉันบอกไรมาเพื่อใจนะได้
หนาวที่เล็กก็จะมีจะโผล่ละเงาค่ะ
ได้
อุ้ย เอฟ ซี เอ้ยหัวมันนี่สุดยอดแล้วค่ะนี่
โอมเอ็มไปไหน
ไม่รู้เขาใส่ปุ๋ยอะไรเนาะ เอฟ ซี
ลอยน้ำไปใช้ฮะเฮ้ยเบิ่งนู้เบิ่งนู้
น้อยมาตัดเทะ อีเทียงไปใหญ่น้ำส้ม
ย่างมาหาไผ่เด้
ลูกไปใหญ่น้ำส้มได้
เบิ่งเบิ่งไปเอา พี่จอน เอามัน
นี่ค่ะ เอฟ ซี หัวมันสุดยอดมากนะคะ
จอ
โอ้ย
น ยังหาไม่เอ็นไปซื้อ ยายยังเอาไม่เอ็นไปซื้อ พี่จอน จอนเอ้ย
เนาะ มีภาษากะเลยนะคะ เอฟ ซี เนาะคุยกัน้
จอนเอ ย
พูดดะพูดเดอะเลยเนาะ
หนาวพี่ลูกสานเว้ย
หลายภาษามาอยู่ด้วยกันเนาะ เอฟ ซี เนาะ
จอนเอ
ทั้ง้ภูไทยทั้งอะไรเนาะมาอ้ยู่ด้วยกัน
ยจอนเอ้ยจอนเอ้ยจอนเอ ย
เราก็จะคุยกันแบบนี้นะคะ
จอนเอ้ยจอนเอ้ยจอนเอ้ย
ถ้ามันเห็นเฮาท่ายอันนี้มาหาเฮาที่ได้อีก
มาเอามากิน เอามากินเอามา
อีดูมค่ะ
ขนมฮะ
ลูกชะนีฮะ
เอามาลูกขนม
ค่ะ นี่นะคะ เอฟ ซี นี่
เอาหมดแล้ว
รถทำงานนะคะ เอฟ ซี เนาะนี่ก็จะเป็นรถยกรถเกาะนะคะ เอฟ ซี เนาะ ค่ะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะสวัสดีค่ะ